สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำมะเขือเทศ โดยที่ ปลอดสาร หมายถึงว่า <laughs> ไม่ใช่ปลอดสารในการปลูกนะคะ คือ เราจะไม่ซื้อ น้ำมะเขือเทศดื่มเอง แต่ว่าเราจะ ต้มน้ำมะเขือเทศเอง ก็คือเอามะเขือเทศสดๆนี่แหละค่ะ มาต้มเอามา หั่นแล้วก็เวลานั้นเราก็จะต้ม แล้วก็การต้มเนี่ยเราจะไม่ใส่น้ำนะคะ เราจะต้มแบบ ต้มให้เขา พอให้เขาสุก พอสุกเสร็จแล้วเราก็จะเอามาปั่น เพื่อให้ได้ทั้งกากทั้งน้ำมะเขือเทศ มันก็จะเข้มข้นหน่อย แต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่ามันเข้มข้นเกินไปเราก็ ผสมน้ำได้ค่ะไม่ผิดกฎก็คือ แต่ว่าเราก็คือเราทำเองไง แล้วก็ประมาณนี้มะเขือเทศนี่เราแล้วแต่นะคะว่าใครจะใช้เท่าไหร่แต่คือเรา วันนี้เราซื้อมา2.5 โลประมาณนี้ แล้วก็ต้มก็ประมาณจะไว้ดื่มประมาณ3 วันนะคะ2 คน ก็ดื่มทุกเช้า โอเค นี่นะคะมะเขือเทศหลังจากที่เราหั่นแล้วเราก็จะทำการต้ม โดยที่เราจะไม่ใส่น้ำเลยนะคะ เราจะต้มไปแบบนี้ แต่ว่าจะคนนิดหน่อยคนให้เขาจะไม่ไหม้ที่ก้น หม้อ แล้วก็พอเขาไปเริ่มเป็นน้ำเราก็คนไปคนมาเสร็จแล้วก็พอคือให้มะเขือเทศสุกแค่มะเขือเทศสุก เปลือกเขาจะร่อนออกแล้วสุกเนี้ย เราก็ปิดไฟได้ จากนั้นเราก็จะเอาไปปั่น แล้วก็มากรองกาก แล้วก็แยกน้ำไว้ดื่มค่ะ โอเคแล้วมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราต้มได้ที่แล้ว มะเขือเทศ ที่เรา ต้มไปสักพักหนึ่ง คือเราต้องสังเกตดูอ่ะมันแล้วแต่ไฟมากไฟน้อย พอมันได้ที่แล้วเรามันเริ่มเปื่อยแล้วค่ะ เราก็พอ จากนั้นเราก็จะเอามาปั่น เพื่อที่จะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปกรอง แล้วก็เอาไว้ดื่ม อีกต่อไปนะคะ ตอนนี้เราทำการปั่น ที่เราไม่ มันก็จะมีเสียงหน่อย คือเราปั่นไม่ต้องปั่นไฟไม่ต้องปั่นแรงมากนะคะแค่แบบอันนี้ใช้2สักพักใหญ่ๆ มันก็จะมีสภาพเป็นอย่างนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ จากนั้นเราก็จะมากรองกันอีกทีนะคะ นี่ เราก็จะใส่กระชอนกองไว้อย่างนี้เนี่ย คือกระชอนมันก็เป็นตาใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่า มะเขือเทศเขาจะเข้มข้น เพราะว่าเราไม่ผสมน้ำเลย มันก็จะมีแต่เนื้อมะเขือเทศ ก็คือบอกว่าถ้าเกิด หนัก ถ้าเกิดว่าใคร จะดื่มอ่ะ เราผสมน้ำได้นะคะ ไม่ผิดกฎ ก็คือว่า มันข้นเกินไปเราก็ผสมน้ำได้ นี่ก็จะผสมทีหลังเวลาเราจะดื่มเราก็ใส่สักครึ่งค่อนแก้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้อง มันข้นเกินก็ไม่ดี ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการ กรองมะเขือเทศแล้วนะคะ น้ำมะเขือเทศแล้วมันก็จะเป็นอยู่ ขนาดนี้ แล้วเราก็จะเอาใส่ใน อะไรก็ได้ค่ะ เพื่อ เราก็ ใส่ในตู้เย็น แล้วก็ไว้ดื่มทุกเช้า อันนี้กากนี่เราก็เอาไปทำปุ๋ยหมัก <laughs> ก็คือทำง่ายๆค่ะ อย่าไปทำให้มันยุ่งยาก น้ำมะเขือเทศสดๆ ก็ช่วงที่มะเขือเทศอ่ะเขาถูก เราก็จะซื้อมา ทำ ดื่มไว้ดื่มเองนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ